เฮ็ดหยังตา
โอ้ยเฮ็ดหุ่นไว้ไล่นกไล่หนูไปซะนั่นแหละ
ส่ำใด
โอ้ นกหนูมันหลายโพด
ไหนหุ่นเป็นจั่งใด
คือบ่
ไหนดูดูใกล้ๆดู
กำลังได้หูกำลังได้หูเดียวเด้ <laughs> ยังไม่ทันใส่อีกหูนึง <laughs> เหลืออีกหูนึง
เหลืออีกหูหนึ่ง
เออเดี๋ยวใส่สองหูกันแม่เว้ยค่อยถาม
<laughs> ทำเถอะทำให้มันเสร็จ
อืมเนาะอีกจักหูก่อน ถ้าอยากเบิ่ง
ทำโตมันแน่เด้อ
เออเดี๋ยวไปหาต้นกล้วยแล้วมาเฮ็ดตูน
ตุ๊กตาตุ๊กตูนทำหุ่นดิ หุ่นมะพร้าวติ
อืม
ทำหุ่นมะพร้าว
หุ่นหน่วยบักพร้าว มันมันปั้นหัวกะโหลกบ่ต้องไปปั้นหัวกะโหลกมันยากด้วย นี่มันเป็นกลมอยู่แล้ว
หัวมะ หุ่นหน่วยมะพร้าวเอาตั้งไว้หน้าบ้านนกมันหลายโพดเนาะ
อืม
นกมันหลายโพด
ยังสนใจอยู่ติยาย
ไหนเอาเทียบหัวคนดิ
<laughs> ไว้ใส่แว่นให้มันพร้อมนะ
<laughs> ทำมันหล่อๆนี่เด้อ
เดี๋ยวอย่างเฮ็ดทรงผมให้น้อนี่เนาะคิดอยู่